แล้วบทคุณแม่มา8 ปีคิดว่าเราเป็นแม่แบบแนวไหน
เฮ้ยคำถามนี้เจอบ่อยมาก
จริงเหรอแล้วรู้ไหมสรุปว่าเรารู้ไหมว่าตัวเองเป็น
เจอบ่อยจริงๆคือแต่เราก็จะ คือถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะเขาเรียกว่าอะไรเราจำแนกตัวเองว่าเราเป็นแม่ประเภทเนี้ย
อืม
แต่พอเราเป็นแม่มาเกือบแบบ8 ปี9เกือบ9 ปีเนี่ยเรารู้สึกว่า เราไม่ได้ตั้งคำถามแบบนั้นกับตัวเองแล้วว่าเราไม่ได้มองว่าเราเป็นแม่ประเภทไหน เรามองในแง่ว่า ทุกๆการเติบโตของลูกอะเราก็เปลี่ยน
เนาะเราเหมือนเราโตไปพร้อมลูกคือความเป็นแม่มันเกิดมาในวันที่ลูกเกิดอะ
ใช
แล้วเราก็เรียนรู้ไปพร้อมกับเขาอย่างเงี้ย
่ใช่ เออ
คือมันไม่ได้มีบทบาทตายตัวแล้วก็จะเจอประสบการณ์อะไรแปลกๆให้เรารับมือได้ตลอด
สิ่งที่เรานอยตอนลูกเด็กอะณวันนี้เราก็ไม่ได้นอยแล้ว
ใช่เราอาจจะอยากให้ลูกกลับไปเป็นเด็กก็ได้เพราะว่ายิ่งโตก็ยิ่ง
มัน
<laughs> แต่ไม่นะจินไม่น่าเป็นใช่ไหม
<laughs> ไม่น่านะ
อันนี้พูดเรื่องส่วนตัว
อันนี้เราไม่ได้เป็นแบบนั้นเราอยากให้ลูกก็เราก็ใจหาย
อืม
แต่เราก็รู้สึกว่าเขาก็ต้องโตอะแล้วเวลาเราเห็นเขาโตอะเรา
อืม
แล้วเรา happy นะ
อืม